จะงอแงนางก็งอแงนะคะ ดู โอ้ยไปเต็ม <laughs> ตัวตัด เอาแล้วทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้สาวจวยของเรา <laughs> สาวจวยของเราจะได้ไปเที่ยวนอกบ้านจ้า วันนี้น้องจันเจ้านะคะ จะพาแม่แป้งนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ เพื่อจะเก็บนะคะ ไว้ต่อสัญญาปี 68 นะคะ วันนี้จันเจ้าจะได้ไปเที่ยวนอกบ้านกับแม่แป้งจ้า เราก็ถามโครงการแล้วแหละว่า ถ้าเกิดว่าน้องจันเจ้าหรือว่าแม่แป้งเนี่ย มาไม่ได้ เขาจะมาถ่ายที่บ้านให้ไหม เขาก็บอกว่าได้ ขอให้เจ้าของช้างไปแจ้ง แต่เราก็อยากฝึกน้องจันเจ้าด้วยนะคะ เมื่อไปเจอช้างเยอะๆนะคะ น้องจะมีปฏิกิริยายังไง ต้องฝึกน้องนะคะ เพราะน้องได้1 ปีแล้ว1 ขวบแล้ว มาสาวไปอาบน้ำจะพาไปเที่ยว เอากล้วยไปน้ำ
เอามาทางนี้
เตรียมเสบียงพร้อมนะคะ เพื่อจะให้สาวจันเจ้าของเรา ไปอาบน้ำ
เขามีเนี่ยกินไปเดี๋ยวบันทึก
เออไม่มีของกินเดี๋ยวบันเทิง โพดอีหลีเนาะมันสิแล้วบ่มื้อนี้เฮ้อ มันสิแล้วบ่มื้อนี้เฮ้อ มันสิได้ไปต่อสัญญานำเขาบ่นี่ โอ้ย จันเจ้ายังไม่ได้เข้านะคะ FC อายุยังไม่ครบ2 ปีนะคะ ตอนนี้เราจะเอาแม่แป้งไปก่อนนะคะ แต่ว่าต้องพ่วงน้องจันเจ้าไปด้วยนะคะ
ดาวรอบหลัง
น้องดาวเป็นคิวที่2นะคะ เพราะว่า แม่ว่อนเป็นควานของน้องดาวค่ะพ่อเลินเป็นควานของแม่แป้งนะคะ
ไปพร้อมกันไม่ได้ครับไม่งั้นมันมีปุ้ยเลย
มามามาสิหอดง่ายบ่นี่ เร็วเร็ว
ไม่อีกแล้วคุณแม่
พี่มอน โอ้ยมันสิหอดบ่จันเจ้าเอ้ย ไว้ไว้ FC อาจจะได้แบบคุ้นเคยภาพเก่าๆที่น้องดาวเดินไปทำงานกับแม่แป้ง ด้วยเชือกคอสีฟ้านะคะ FC นี่น้องจันเจ้าเป็นตัวแทนของพี่ดาวนะคะ เชือกคอสีฟ้า แน่แน่ไปจับพี่ดาวให้ยังแห้งเถอะ กับมักโลภผดเว้ยเนาะ เอาอันเดียวก็บ่เอา เอาสองอันก็หอบรุดไม้รุดมือ โอ้ มุนปุยบันเทิงศิลป์ <laughs> มันเป็นจังได๋จะเจ้า มันไปตาฮอดหม่องก็ต่อสัญญาบ่ โอ้ สดอ้อย มันไปตาฮอดหม่องบ่ลูก ว่าตัวถ้าถืกน้ำแล้วสิดีด ดูนะคะ ความแสบความซ่าของนาง ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า โอ้ย <laughs> หัวซักหัวขวม โอ้ย ตาย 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 FC เอ้ย <laughs> คักกว่าดาวเด้อ ดาวไปทำงานไม่เคยมีงอแงแบบนี้นะ FC แต่ว่าจันเจ้าเนี่ยแค่ไปต่อสัญญา <laughs> ดู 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 ดูความแสบของนาง ขนาดเป็นผู้หญิงนะเนี่ย ถ้าหนูเกิดมาเป็นผู้ชายจริงๆอะ หนูจะแบบไหนเนี่ย จะขนาดไหนเนี่ย อ่ะ นึกดูสิ ความแสบของนาง จะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมเจ้า ฮะ มันจะถึงไหมเนี่ย นางจะงอแง นางก็งอแงนะคะ ดู เหมือนเชือกมันเลื่อนออกไหมเนี่ย ยาวไปไหม เอ้ย เดินเนี่ยมันคือกุลสตรีดูน่ะ กุลสตรีเขาเดินกันยังไง ดูนะคะ FC บทนางจะนิ่งนางก็นิ่งนะคะ บทนางจะงอแงนางก็งอแงนะ นี่แหละเขาว่าเด็กเนาะ เด็ก <laughs> เด็กจริงๆ <laughs> เด้อ บทนางจะไปนางก็ไปแบบปกติธรรมดานะ บทนางจะงอแงนางก็ชักดิ้นชักงอ ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ ตรงที่เราจะถ่ายรูปนะคะ เซ็นสัญญากันแล้ว โอ้ย เสียงอีหยังนอกคนสวย รอดูนะคะบรรยากาศ เมื่อจันเจ้าเจอเพื่อนๆพี่ๆเยอะๆจันเจ้าจะมีอาการเป็นยังไง เรามารุ้นไปด้วยกันจ้า คนสวยของเรา มายังไม่มา คนนั้นน่ะ ยังไม่มา มาแล้ว ไปแล้ว ห้ามร้องห้ามงอแงนะจ๊ะหนู จนกว่าจะถ่ายรูปเสร็จนะจ๊ะ แล้ว พวกน่ะนักเลงแท้ นักเลงแท้วะ เออได้ยินว่าจันเจ้าหูกลางแล้ว ได้ยินพี่หน่อยเรียกจันเจ้าหูกลางเลย เอออย่าไปหาพี่ชูเด้อพี่ชูครูเบาได้ <laughs> นู่นซีดอบุญชูกับคุณยายแอนนานะคะ อยู่ฝั่งนู้นไม่ต้องไปหาพี่ชูเลยไม่ต้องไป ไผไปเดินไปเลย นู่นนะคะ ช้างมารอคิวกันเยอะแยะเลยนะ เอาอ้อยมาจากมัดก่อนจอด เสิร์ฟเสบียงก่อนเสิร์ฟเสบียงก่อน รถเสบียงเราก็มานะสีดอบุญชู อยู่ฟังพี่ <laughs> โอ้ยไปเต็ม <laughs> ตัวตัดใจ ฮะ เก็บเอา โอ้ยแต่ลุงเอาไปสร้างเขาหลายมันสิคุบลุงแล้ว ของกิน จ้าช่วยๆจ้าช่วยๆเอออย่าไปเตะของเขาเด้อ มานะเขาสิหัก <laughs> เออ นักเลงเถอะวะ จันเจ้าบุก <laughs> จันเจ้าบุก จันเจ้าบุก
กำลังเห็นหน้าเลย
<laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> เอาแล้วทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว <laughs> ใส่เสื้อเลย โอ้
ถือป้ายชื่ออะไร กันนาต่อไปสมหญิงสมหญิง39โอเค สมหญิงอยู่นู่น
<laughs> กำลังเมามันกับต้นไม้ เพราะไม่นั่นละลุงไม่นั่นเลย อุ้ยนางเมามันกับต้นไม้ ขี้ออกติล่ะ นั่นเดี๋ยวอ้อยน้ำมือน่ะ
ต่อไปสมหญิง
สมหญิงลงมา โอ้
ช่วยดูหน่อยทีหลัง พูดระวังก่อน แสนคำแสนคำ
สมมติ
ไทยทองแสนดี
<laughs>
คำแสนคำแสน คำแสนขอไป คำแสนลำดับที่42
ฟูนฟังบอกมือกล้องเขาแน่พูดไหม
ขออภัย อันนี้ของคิว
เรียบร้อยแล้วลงไปอันเงี้ยวให้เพื่อนแล้วกลับไปบ้านไปเอาดาวมา
มาแล้วเหรอ
<laughs>
คุณครูอยู่ไหนคุณครู อ๋อทำงาน
เป็นไม่ขี้เท่าอ่ะ เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวไป ต้นไม้ขี้ออกไปพูดนะ
ยังไม่ได้ถ่ายลงไปแล้ว เอาแอนนาเขียนแอนนาไป จะได้สวยๆจะได้ไปส่ง
จันเจ้ากลับแล้วค่ะทุกคนจันเจ้ากลับบ้านแล้วเสร็จแล้วนะคะกลับบ้านแล้วตอนนี้ ต่อไปก็จะเหลือน้องดาวนะคะเดี๋ยว พ่อไปเอาน้องดาวมานะคะ เราจะไปเอาน้องดาว กลับแล้วนะคะจันเจ้ากลับบ้านแล้วเสร็จแล้วนะคะ